สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้าจีจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ อยากย่ำใดก็นึ่งได้ย่ำนั่นพี่น้อง เรามีวิธีลัดง่ายๆนะจ๊ะ ป้าจีแช่น้ำเย็นครึ่งชั่วโมง แล้วก็ล้างออกล้างออกเสร็จแล้วก็มาต้ม จียืนคนอยู่นี่ค่ะ ต้มอีกเจ็ดนาที หรือไม่ก็ให้เราดูตรงหัวท้ายเม็ดข้าวนะคะ ว่ามันใสๆหรือยัง ใสขุ่นๆน่ะ อันนี้ยังไม่ได้นะจ๊ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง แช่น้ำไว้ครึ่งชั่วโมง แช่น้ำเปล่า ล้างให้สะอาด ขั้นตอนที่สองนำมาต้ม ต้มไฟยืนคนคน เจ็ดนาทีค่ะพี่น้อง ขั้นตอนที่สาม มาสังเกตว่าท้ายเม็ดเขาใสแล้วเนี่ยเริ่มใสแล้วนะจ๊ะป้าจีก็จะดับไฟ ดับไฟแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำ ล้างน้ำเย็นจ้ะพี่น้อง แล้วค่อยเอามานึ่ง ง่ายง่ายสมัยนี้เนาะ สมัยก่อนนึ่งข้าวเหนียวนี้ต้องแช่ค้างคืนพี่น้อง ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว เรามีวิธีลัดอย่างดีเลย อย่างง่ายอย่างสะดวก เดี๋ยวป้าจีเอาไปล้างน้ำก่อนเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง เราตักใส่หวด ป้าจีนึ่งกินตอนเย็นไหม กินข้าวเหนียวกลางคืนก็สิย่อยยากเนาะบัดนี้ กินข้าวเหนียวตอนกลางคืน คิดอยากลาบข้าวเหนียวไหม เปิดน้ำล้างเลยนะจ๊ะ ล้างให้เมือกเมือกมันออก ออกให้หมดเลย มันก็จะเย็นเย็นล้างๆเสร็จมันจะเย็นเย็นอยู่นั่น นี่ค่ะ ล้างให้เมือกมันออก เหนียวนุ่มเลยนะ ทำวิธีเนี้ย ทำวิธีลัดเนี่ย ทำให้ข้าวเนี่ย เหนียวนุ่ม อ่อน นี่ค่ะพี่น้อง ล้างเอาเมือกเอายางข้าวออกหมดแล้ว เป็นแบบนี้ เดี๋ยวป้าจีก็จะไปนึ่งนะคะ นึ่งข้าวเหนียวด้วยวิธีลัด เราไม่ต้องแช่ข้ามคืน รับรองข้าวเหนียวอ่อนนุ่ม มาดูกันจ้า วิถีชีวิตลูกอีสาน นึ่งข้าวเหนียวไม่เคยลืมข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง ไม่เคยลืมข้าวเหนียวเด้อ มาดูกันนะจ้า นี่กลับด้านมาแล้วนะจ้าพี่น้อง เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวรออีกด้านหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ อ่อนนุ่ม มาค่ะพี่น้องมาดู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  สุกแล้วนะจ๊ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่ากับที่เราหุงข้าวนี่แหละ นึ่งข้าวก็หุงข้าวก็ใช้เวลา เท่าๆกัน แล้วก็มาเพกระจายให้มันไอออกให้หมดจะได้ไม่เป็นเมือก ลองปั่นมึง ปั่นข้าวเหนียว ปั่นได้ติดกัน อืม เหนียวนุ่ม เดี๋ยวขั้นตอนวิธีเดี๋ยวป้าจีจะ ใส่ไว้ในใต้คลิปนะจ๊ะ ขอบคุณและสวัสดีที่มารับชมจ้ะ น้ำนึ่ง ข้าวนี่ของดีเลยนะอย่าทิ้ง เทลงท่อให้เขาลวกไขมัน ลวกท่อลวกไขมันให้เรา ขอบคุณและสวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน